เรามาดูว่าวิธีการฆ่าเชื้อในอากาศในห้องทำงานเขาทำกันอย่างไรนะครับ เครื่องจะทำการพ่นน้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผ่านประจุไฟฟ้าที่มีกำลังสูงถึง สองหมื่น โวลต์ โดยก๊าซที่พ่นออกมานั้นจะเป็นก๊าซในหมู่ไฮดรอกซิล ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคในอากาศในเครื่องมือต่างๆนะครับ ก๊าซนี้ไม่มีอันตราย เมื่อสลายตัวแล้วจะจับตัวเป็นไอน้ำและเป็นออกซิเจนในอากาศต่อไปนะครับ เหมาะสำหรับการฆ่าเชื้อโรคในห้องปฏิบัติการที่ต้องการความสะอาดสูง ห้องโดยสารเครื่องบิน ห้องโดยสารรถไฟ